สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับทาง YouTube นะครับ เมื่อนี้สิพาไป ถามข่าว โบวัสระ ได้ข่าวไม่สบายเมื่อวาน โอ้ย เอ้ยจะไปถามข่าว เดี๋ยวจะนั่งยังใส่มันเถอะ โอนให้ยัง
โอนให้แล้ว
อ๋อโอเค
โอนคืนมาด้วย
ได้ได้ ถ้าถูกจะโอนคืนให้นะ ไม่ถูกก็ไม่โอนจ้ะ เบาๆชิวๆ โอ้ โอ้ย พ่อยกสดอยู่ข้างถนนเลยมื้อนี้โอ้ยเตะหิน ฝากน้องแวบหน่อยเด้อ <laughs> ฝากเบิ่งน้องแวบหน่อยเด้อพ่อยกสด น้องจอดอยู่ข้างถนนแห้งเป็นห่วงน้อง ย่านเขาหะเขาห่านอีกนั่นแห่งหมานอยู่ อยู่ไสล่ะฮะ มันแม่นบ่มาอีกแล้วติ ได้หยังกินแลง
ก๋วยจั๊บเดี๋ยวเรียกก๋วยจั๊บ
โอ้ก๋วยจั๊บ ขอบคุณ ก๋วยจั๊บ สอง
เอาแล้วทุกทีเอาลังไว้ไหนล่ะ
สองสองหม้อใหญ่จากพี่เข็มนะครับ
ทุกทีเอาลังไว้ไหน
อะไรนะแม่
ทุกทีเอาลังไว้ไหน
ก็ขึ้นรถหกล้อไง
รถหกล้อไหน
รถกล่องเนี่ย
ปกติแกเอาไปด้วยปกติแก
แล้วเอาไปทำไมอ่ะ
ไม่ใช่แกเอาไปตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วทีนี้ผมเอาขึ้นได้ประมาณสามสี่วันแล้วแล้ววันเมื่อเช้าน่ะเขายกลง
เออ อืม
ฮะ
ผมเอาขึ้นได้สามสี่วันแล้วเมื่อเช้าเขายกลงเพราะว่ามันทำที่แบบมันเข้าไม่ได้ ก็เลย
พ่อแม่ ไปหานีน่าก่อนเอาขนมให้นีน่าก่อน เอาขนมไปให้นีน่าก่อนนะ เห็นมันว่าเอา
ขอบคุณค่ะ
เอาเอากล่องหนึ่ง
ของไผ่
ของกูนี่ล่ะ
ที่ซื้อไม่กูนะ
เอากูซื้อให้มึงบ่ได้ติอ้วน ฮะ กูว่ามีสิกูว่ามีสิซื้อของมึงเลยบ่
อีหลีนี่ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ รักรักท่านได้กินตัวแต่ว่าแซ่บแซ่บ แซ่บปิ้งไก่
อีหลีที่ นี่ยังนี่
<laughs> เขาเอิ้นอีหยังวะแพนเค้กใช่ไหมนี่น่า อันนี้ใช่แพนเค้กไหม
ขอบคุณค่ะ นี่น่านี่คืออะไรคะ
ใช่ไหมเอา อันที่นี่น่ากินวันนั้นอ่ะแต่ว่าไม่มีเป็นแผ่นไง
มันคือแพนเค้ก
ใช่เอาเอาไหมเนี่ย
เนี่ยพวกลูกเนื้อเหมือนเหมือนแพนเค้กเหรอ
เอาไปหมดนั่นแหละ
พวกลูกเหมือนแพนเค้กไหม เหมือน พวกลูก
เอาถือไปน้ำมีแหม่ พาไปหาพี่โบ้หน่อยปะ ไป เอาอะไรเอาให้แม่เหรอ
พี่เก๋ พี่เก๋
ใช่ไหม
เดี๋ยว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 ไม่หยังเกาะ
เอามาอร่อย
ฮะ
เอามาอร่อย
อะไรก็ขอบคุณค่าก่อนสิ
ของใคร
ของพี่นี่แหละก็ซื้อมาให้ไงโอ้ยอีแขวสวกเอ้ยมึงไหวกูได้ด้ามมือนี่เนาะไหวหรอเอาเงินกูซื้อแล้วก็บ่ไหวกูตัวนี้ไหนมาเอาอะไรให้แม่
หืม
เอาอะไร
ไอ้เก๋
ให้เก๋เก๋อยู่ไหนแม่เก๋คอยเข้าใจเจ้าเลยขนาดเอามอนิเตอร์มาไว้ข้างเต็นท์คอยก็อยู่บ่ได้เด้นี่
แม่เหรอค่ะ
ป้าดแสบแก้วหูแห้ง
เป็นร้านกับแบรนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆสิไปถอดสายแจกออกอยู่เอ้าอันซุ่มกลางเต็นท์แม่ไปกลางแม่เก๋อยู่หน้าลำโพงแม่ยังได้เราจะอยู่ได้สนอกไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไหมไม่ไม่นี่กัน
อะไรพี่เก๋บอกว่าเร็วๆด้วยนะ
พาไป เอ้าก็บอกว่าพี่ลาบอกว่าไม่ต้องเร็วพี่โบอยู่ไหนโอ้พี่โบโอ้พี่โบนอนไม่สบายเลยอ่ะโบไม่สบายเลย
อะไรอ่ะ
จักมาอุบลสามสี่มื้อบ่แต่งหน้าเร็วจักมื้อเป็นใดก็บ่จักเป็นเป็นจังใดก็แต่กี้คือแต่งแต่บ่ายสามพุ่นซั่นเดะมาเล่นบ้านเจ้าของบ่แต่งเร็วเลยมาเล่นบ้านเจ้าของบ่แต่งเร็วย้านพี่น้องมาหาบ่เห็น <laughs> พี่น้องสิมาหาบ่เห็นลำก่อนสองฉากก็เอาสองเอาฉากสองขึ้นก่อนแค่แน่หันแม่เขาหันมานี่ก็จะอยู่อะไรเนาะทั้งสองตู้นี่มาอยู่นี่จุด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 ประสงค์เพื่อยังอยากรู้มากๆเลยตอนนี้ว่าท่านได้เข้าใจอยู่ <laughs> ท่านได้เข้าใจอยู่โอ้ยติดเลทแล้วยายปวงนี่แหละกูศูนย์โอ้ย <laughs> นี่แหม่ดังบักแห้งได้นี่อันนี้ดังบักแห้งเลยเด้อสิบอกสิบอกให้สิบอกให้เด้อดังบักแห้งนี่แหม่เต้นละหน่อยนี่แหม่เอาตายเอ้ยนายสิได้งีบแล้วหมู่
เช็คหนึ่งสอง
โอ้ ปลายลำโพงมาทางนี้ สิหันเขามานี่ล่ะ
One two เช็คเช็ค
ซุมนี้มันมักนอนสิหันเขามานี่ลำโพง
สิ่งจะเป็นการแสดงของสุดยอดแชมป์ลำเพลินเงินล้านโลกพระยทาน
แม่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
หันเขานี่ได้บ่ผู้ใดอยู่ทางหลังนี่
ก็เดือนก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร
<laughs> ผู้ใด ผู้ใดอยู่ ยายเจ้าสิหาเจ้าสิหาลำโพงเขาใส่เต็นท์
พี่น้องแฟนเพลงใกล้ไกลทุกๆสถานที่
<laughs>
ยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ลานเพลินแห่งนี้วันนี้
อยู่ อยู่ซุมื้อเนาะอังใดจังสิ นี่แหมเอาให้ฟังเอาเต็มๆเอา
ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่นะครับขอบคุณไปยังทีมงานผู้จัดงานท่านที่ให้ความไว้วางใจ
เออ อันนี้ขนาดเว้าได้เนี่ย
กับพวกเข้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เทื่อเล่นดนตรีใส่จะเป็นจั่งใดเอา
ได้มีโอกาสมายามพี่ยามน้อง ถือว่าครั้งแรกในรอบหลายปีครับ ที่ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มีโอกาสนำกล่องคาราวาน
เออ
นำความมวลความซืนมาฝากพี่ตอนน้อง
เออ
ชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร วันนี้นะครับขอบคุณไปยังทุกๆภาคส่วน ขอบคุณสถานที่ ที่ได้มาตรฐานลานเพลิน
คักแล้วคักแล้ว
เหมาะสำหรับการตีลังกา
หันกลับไปเนี่ย หันกลับไปเนี่ยก็จะ
กับการเตยเสด็จครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับเราจะเริ่มเปิดทำการแสดง ชนะดาไปดังแฟนที่พี่น้องบอกกันต่อกันไปครับ เป่าเข้ามาสู่ภายใน ความมวลความสื่นความสุขความสุขสนานความบันเทิง มีให้กับพี่กับน้องตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย
โอ้ยสวัสดีพี่น้อง ป้องไป สุขุสุคน
สัญญาเก่ายูที
บอกบอกพี่พี่น้องบอกบอกพี่น้องบอกไป
อันนั้นอันนั้นของพี่พร
และขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับร่วมเดินทางกับสาวน้อยเพชรแห่งฤดูกาลนี้ กับบริษัททำมูลสีสดจำกัดและสื่อพัฒนาสื่อมีเดีย
<laughs> ทำไงนะพี่พรทำไงนะเวลาขึ้นเวที
ไม่ใช่พี่พรแน่พร
ผู้ให้การสนับสนุน
เอาทำไมไม่เรียกพี่ล่ะ นี่น่าก็ต้องเรียกพี่สิ
และขอบคุณไปยังปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณครับปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
ก็ต้องเรียกพี่สิ
เกษตรกรรุ่นใหม่ใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
แม่ไปทำหน้าเด็กมาแม่ก็ต้องเป็นพี่สิตัวนี้น่ะ
เครื่องดื่ม จี เอ็น ดี โสมเกาหลีตังกุยจับกับนึกถึงโสมต้องโสมเกาหลีตังกุยจับสารสกัด
พ่อแม่
แม่อะไรนะ
จากโสมเกาหลี และกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์โสมน้องใหม่โสมโอทีโสมโอทีชีวิตโกเลิฟ
<laughs> พ่อแม่แก่แล้ว มึงกูจะบอกเล่า
เครื่องดื่มชูกำลังคำหลากหลายวิตามิน
ขอจับแขนหน่อย
จับอะไร
บริษัทคุณรถพินิ่งจำกัดสมคอร์ปอเรชั่นกับลีโอโซดารวมพลังแห่งหวานดื่มเย็นตลอด
เมื่อไหร่ตั้งไหนเอาถุงตดไปทิ่มไว้ในเต็นท์ฉันแมว ฉันผู้ใดมาดูดซ่วมอยู่นี่ฉันว่า
ผู้ให้การสนับสนุนอีก
มักโดนเด้
ห่างรังหนึ่งนะครับนอกจากนั้นครับน้องใหม่ล่าสุดเค
มันผู้ใดมาดูดซ่วมหาแล้วก็หาอีกไม่ได้แทนมาเสลยมาถุงตด
จีซี เรื่องดื่ม
ตัวอะไรอยู่น่ะ
เออ หมดหรือยังหมดหรือยัง
ที่มีสาร
อยาก
เอาไป
สกัดนะครับเรียกในตับได้มันดีขึ้นครับขับสารพิษออกจากร่างกายดื่ม
เอาไปใส่เต็นท์พี่เปาให้หน่อย
ใครชอบแกล้งพี่
ทุกวันครับ ขับสารพิษทุกๆมื้อ
อะไรนะ
ใครชอบแกล้งพี่หนูจะไปแกล้ง
พี่เปาชอบแกล้งพี่ละมาก
สารสกัดนะครับผสม
เมื่อเช้าก็แกล้ง
มันยังไม่
สา
พี่ละ
หมดเหรอถุงตดน่ะ
เลมอน
เมื่อเช้าก็แกล้งพี่ละเอากุญแจรถพี่ละไปซ่อน
กับคิวเอทีน้องใหม่ล่าสุด
พี่ละหาเกือบไปไหนไม่ได้
และเรายังมีอีกผู้รับประทานนั่นก็คือนมเปรี้ยวดีไลท์นม
ชอบแกล้งทุกวันเลย
สวัสดีพี่ดวงเดช
จิ้งจกตกดีไลท์ ระบบขับถ่ายย่อยง่ายครับมีไขมันเป็นศูนย์
ต้องไปช่วยนี่นะ
แต่ว่าหนูเสียดายถุงตัวที่จะเอาไปเล่นที่บ้านนะ
กับนมเปรี้ยวดีไลท์
เอาก็ซื้อใหม่สิ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษครับมาฝาก
อะไร
มันไม่มีที่ซื้อ
พี่ฝากน้อง
เอาแล้วตีน่าซื้อมาจากไหนล่ะ
กระสอบใหญ่ๆครับหลากหลายขวดครับพี่น้อง
วันนั้น
ซื้อมาที่ไหนล่ะ
เด้อ
เอ๊ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับเอ็มซีนะครับหน้าเวที
ขอจับเขียนหน่อยอ่ะ
จับอะไร จับเคส
จะจะนำเสนอให้กับพี่กับน้อง
จับเพิ่งถ่ายอยู่
พร้อมด้วย ผงซักฟอกสามเขียวบวกแก็บกับคุ้มค่าคุ้มราคาผู้ให้การ
แขวของไหนยังมองงามแท้แขว
สำหรับ
สนับสนุน
ของไหนยังเหลี่ยม
ไอ
หลักอย่างเป็นทางการ
ใหญ่แท้ บังดูบังแขวดูบังดู
ทุกคนวิลาก็กวนเลยนะคะ
<laughs> รักกวนๆเลยนะคะ
นิสัยไม่ดีใช่ไหม
เมื่อนี้นอนใส่เจ
ไปกับอังเปาไง
แต่ แต่ก่อนพี่เราก็ชอบแกล้งหนู
อะไรไปนอนใส่ไปเนี่ย
นอนบ้านที่จัง
ด้วยนะคะ
อ๋อ
ห่างจากนี่เจ็ดโลเอง
บ่มี บ่มีเหตุการณ์ระทึกคือโคมบ่
รถตึกอยู่เมื่อคืน
แถมตอนเด็กๆแถมหนูตอนเด็กๆพี่เราชอบแกล้งแต่งหน้าให้หนูเป็น
และขอบคุณครับสำหรับผู้ประสานงานทุก
พระ
ทำไมไม่คิดว่าพี่เก๋
อย่างวันนี้ครับขอบคุณทีมงาน พีที Organizer
ที่ละแหละ
เฮ้อ
ครับ
ที่ละนั่งอยู่ใกล้
พี่เก๋เป็นคนทำ
ตลาดเพชรเดวัน
พี่รักก็เคย
ไปดูคลิป
นักบิ๊กซี
ทำอ่ะ
ไปดูคลิปเลยพี่แต้มถ่ายไว้
อุบลราชธานีครับผู้จัดงาน
พี่ละ
ขอบคุณขอบคุณครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงาน
พี่ละจำได้ไหม ที่พี่ละทาแป้งแต่งหน้าให้หนูแล้วหนูร้องไห้แล้วพี่แล้วพี่ละถ่ายรูปให้
ขอบคุณผู้ดูแลนะครับเพราะว่าจะเป็น
ถ่ายรูปหนูร้องไห้อ่ะ
พี่เป็นคนถ่ายรูปเฉย
โซเชียลนะครับ
แล้วก็
คน
ผู้
ไอ้
ถ่ายอยู่นี่
จัดการเราแฟนคลับดอทคอม
แล้วก็ติดไฟติดอะไรเนาะเต็มเลย
นี่คือทีมงานที่
ไม่ใช่เก๋เป็นคนเฮ็ดแหม
แข็งแกร่งนะครับกับทีมงาน
ที่ร้านนั่นแหละ
พี ที Organizer ครับตลาดเพชรสุวรรณ
พี่เก๋ทำแค่นี้เดียวพี่
โอ้เลิ
ใช่ใช่ใช่
นังบิ๊กซีอุบลราชธานีให้ความไว้
ศ อีหยังบ่ดีในโยนให้กูรถเนาะ
อะไรพี่เก๋แค่ไล่จมูกสีน้ำตาลเข้ม
วางใจ กับการงานอย่างใด
ความดี
ให้หนู
ก็แล้วแต่กับพี่น้องครับที่พร้อมกับทีมงาน
ความดีกูไม่จักอย่างเลย
หนูจำได้
ที่มีความเข้มแข็ง
ความดีกูเฮ็ดให้นี่บ่มีจักอย่าง
การ
สาบาน
เลย
ประทานหลายสิ่งหลาย
เออสาบาน
อื
อย่าง พี่น้องขอบคุณขอบคุณที่เดินทางเข้ามาสู่ภายในกันแล้ว
ม
อย่ามาใส่ร้ายเพราะพี่เกด
ครับวันนี้
กูเงิด
ทำแค่จมูกเฉย
ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามา ใส่แมสปิดจมูกเข้ามานั่งครับเพราะตอนนี้สิ่งที่กลัวที่สุดนะครับก็คือ โควิดรอบสองครับพี่น้อง
ความผิดอะไรอ่ะ
เพื่อเป็นการ save ตัวท่านเอง
เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน
และเป็นการทำตามระเบียบครับของกฎ
ลาปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปให้หน่อย
ไม่
เอา
ของทาง
ปิดให้หน่อยเวลาแม่ทำแม่ทำไงเวลาแม่จะจบคลิป
กรมควบคุมโรคนะครับเป็นพวกเป็นห่วงพี่น้องครับอย่างมันระบาด มันยังมาว่าถึงบ้านเฮาพี่น้องครับแต่
ฮะ
ไม่บอก
ก็เป็นห่วง
โอ้ยเนาะ
ที่ทางรัฐบาลนะครับเป็นห่วงทางใน
ฟัง
ๆ
ดีไหม
ผิด
นะครับเพราะฉะนั้นเข้าสู่ภายในนะครับอย่าลืมนะครับใส่แบบปิดจมูกเข้ามาด้วย
ฟิตตา มันคิดไปเองไหม ความดีก็บ่มีจักอย่างเลย
ครับด้านหน้าก็มีหน้างานอาจจะมีจำหน่ายกับพี่กับน้องเนาะอันพี่น้องบริมานะครับในราคาพิเศษ
ผู้ศูนย์ พี่น้องพอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน นะครับ
ใน